กรมทหารช่างนำโดยพลโทศิรภพสุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่างนำกำลังพลกรมการทหารช่างมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด และหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากพร้อมยุทโธปกรณ์เร่งปฏิบัติการเสริมความแข็งแกร่งของผนังกั้นแม่น้ำสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันมวลน้ำก้อนใหญ่จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะพัดพาความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือของไทยระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด สิงหาคมนี้โดยเฉพาะบริเวณจุดชุมชนหัวฝายซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่รับมวลน้ำสายที่ไหลมาจากประเทศเมียนมาเบื้องต้นได้ใช้กล่องเกเบียนเสริมความแข็งแรงของผนังกั้นน้ำลดแรงกระแทกของมวลน้ำและพร้อมซ่อมแซมรอยรั่วบริเวณผนังกั้นน้ำด้วยซึ่งดำเนินการเสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่วนรอยรั่วอื่นๆได้เสริมด้วยบิ๊กแบ็กเพื่อให้มีความแข็งแรงและมั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับพื้นที่อำเภอแม่สายทุกภาคส่วนได้บูรณาการเพื่อเตรียมรับมือและวางแนวทางการปฏิบัติเพื่อลดผลกระทบลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่